ไปเบิดนี่ พุ่งนี่บ่แตกกินเลย
สีชมพูแตก
อ่ะ มาให้ถึงแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคน อ่ะ
สบายดีเด้อเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็น
เออสบายดีก่อนลูก
พี่จ้าแม่ลูก
เป่าคู่ไหนพี่ อะ เอามาให้อานะแม่ ไปไป ไป มาให้อานะแม่ เอ้ย เอามาให้อา เป่ากุ้งวันเกิดไอ้ทิศเนาะ
แม่ว่าเป่าอีง้ออยู่บ่ ลองเบิ่งก่อนสูตรก่อน
อืม โอ้ วาสนาเป่าแล้วปวด
ต้องนั่งสูงกว่าหมู่เด้อพี่น้อง
ป๊า ดวาสนาเฮ็ด
เพราะว่ามันต้อง
กบแขวกบข้าง
สูตรก่อนสูตรเลย
เอาวาสนา วาสนากัดแขวกัดข้าง
ใช่ลูกสูตรทิ้งเลย
เก็บมาให้อาแล้วแม่
โอ้โอ้ดีลูก โอ้โอ้ลูกบ่
เก็บมาให้อาแม่ดู ฮู้ฮู้ฮู้ว่าหลาน ไปพูดมันล้มแห้งคนวะ นี่ไงจ้อย ไม่ก็เลย ทางไรได้ ตีเบอร์หนึ่งก็ได้ ไอผิดกระจ้าไปใช้เจ้าของวันเกิดก็ได้
ผมมาเป่ากุ้งพอดีเนาะเจ้าของมันเกิดนี่
อืม ไปไป
ไปเสร็จแล้ว
ไป เจ้าของวันเกิดไปใส่เด้ อาจื้อมาจับวาสนาชับมานี่จับเป่าปวดปวดอยู่นี่
เป่าอะไรลูก
อ่ะพี่พี่พี่ นี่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 มาเลือกอันนี้ลูก เลือกอันนี้นี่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  มาเลือกเอามาเลือกเอามาเลือกอันนี้แหละมาเลือกเอา มาเลือกเอาเออ เลือกเอาเด้อน้ำไม่จอยเด้อ ไอผิดกะจ้าไปใส่เจ้าของวันเกิดก็ได้เนาะ
แง่ไงผู้สูงมีผู้เป่าอะไรเนาะ
อืม
วาสนาเป่าเค้กแล้ว
ยากนะวาสนา ไอ้ติดบ่อยู่เขาเป่าเองเขา เกิดแม่มันแล้วกัน จะไปใส่แต่เช้าพู บอกว่าจะไปเด้อ ยังบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
อย่าอมลูกอย่าอม
เป่า เป่าเลยวะเออบัว ทานก็ได้ นี่วะนั่ง
เตรียมหัวเข่าเด้อมาแต่เป่าเป่า
อัน ไปใหม่ขออีกสิ มาลูก
แล้วมันแตกไอ้ลูก
มาเด้อตั้มเด้อ อีหลายานบ่มันแตกตั้ม ตั้มอยู่ไหน
ตายบ่ลูกบ่
แตกตั้ม
เผื่อจะแตกออก
ไหน อันนี้นี่ แตกตั้มไหนอันนี้เนาะ วันเกิดไอทิศไอทิศกาบ่ได้เป่าเองจักไปทางใด แม่จัดการให้ทุกอย่าง ลองเป่ากันเด้อ อ้าวแม่ ใจ ว่าละ
เมื่อยเลยเป่า เจ็บอันกลางจ้ะ เนาะ การเป่าแบบนั้นบ่ได้หรอก
บ่ได้บ่ได้
ใส่อันหมัก สองหมักก็ดีแล้ว
อีกายนี่เขาป้าได้เนาะเป่าเนาะ เป่าบ่ได้ หาหลานก็ได้หลานก็ได้ เดะดังๆเดะดังๆอยู่หลานก็ได้ อากาศ แห้งเลย นี่นี่นี่ลูกอีหลานนี่แม่จอยเป่าให้นี่ ไปเพื่อนไปได้เล็ดเลยทักนะคะทักเพื่อนนะคะไปเอาไปดู อืมอืม อืม
เอาเมื่ออื่นเพื่อนเฮาเด้อ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนเด้อ
ได้แล้วเหรอ
เอามาจับมาจับมาหล่าจับมาลูก จับมาวาสนา เอ๊ะแต่ว่ามันแตกปุ้งเด้อ ไปมันปิวแหละมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ไปกันย่า ไปกันย่านะ มาพี่ละ
มีแต่สีมันหลายเนี่ย
มาพี่มาพี่ไปกันย่า
เปลี่ยนเรื่องสุด
ไปกันย่า มาเป็นกำลังใจให้แม่จอยไว้
ตัวแรกตัวแรกเลยเก้า
มาเป็นกำลังใจให้แม่จอยไว้
เราเป่าเอ เนาะสูตรเขาไม่ยังปวดเด้อ
ไปลูก
ไปเตะค่ะด้วย
ไปพี่ มันแตกเลย แตกเจ้าบุย่านใครอยู่ มาพี่มานะมาพี่ไว้มาอาพี่ เฮ้ย มาเด้อแม่ มาเด้อแม่ อะไรอะไรไอ้พี่ลงมาพี่นี่นี่นี่มาจับเอาพี่ไว้ นี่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 โอ้ย เร็ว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  มานี่ไหม มาพี่ ทางมือยิกเด้ ทางตาเดียวบางเฮาเยอะแต่ทางมือนี่ยิก
โอ้ขาด
มึงใจ ยายได้เลยกุ้ง
ดูอ่านสิโอน
มาไหมลงมาไหม วันเกิดไอ้ทิศไอ้ทิศจะไปใส่เจ้าของวันเกิด อันนี้เจ้าของวันเกิดแล้วอันนี้ เจ้าของวันเกิดจะจักไปทางใด อ่ะเดี๋ยวใจเห็นเหนียวเห็นนั่นแหละ
มันแตกอะลูกมันแตกเจ้าตกใจอะให้สามมือกันเลย
ไอ้ ไปกันผีวะกันผีไว้ ให้เครียดพี่หนังไงเลยตี
อืม
พี่มามาไปมาน่ะพาเปิดโลกหัวเข่าแล้วนั่งก้มเลยเจ้าของมันเกิด มานี่เจ้าของมันเกิดเป่ากุ้งไหม
มาเป่าแล้วกุ้งนี่
อาจิ๊ ฮะ
มาเป่ากุ้งว่านะ
อย่าพาอาบลูกอย่าพาอาบเป่ากุ้งนะมันห้อนนะมันห้อนนะจะอาบเดี๋ยวแม่มีชุดใหม่ให้ใส่ มาเร็วมาเป่ากุ้งเด้
เออไม่ป้าแล้วเธอหนึ่งใช่เลย
โอ้ เอาขนาว ไปเบิ่งว่าทำมันบ่ เอาหนาว
กลับกันดิ
แน่นางวาดเป่ากุ้งนี่บ่ได้อายน้องจังนี่บ่ จะมาได้ใส่
เบิ่งแม่เบิ่งแม่
เด็กถามว่าเด็กถามน้องสาธิตว่าอยากได้ยังของขวัญวันเกิดจากแม่เด้อ
ตา ตาเอ้ย
ให้หัว
มันมาเมืองข่าว
ไอ้
เฮ้ย
หลานก็โอ้ยจังแม่นเพิ่นตื่นเต้นคัก เพิ่นน่ะ โอ้ยโยนโยนโยนหลานโยน มักได้หลานเพิ่น นี่กันอยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนี่ยว่า วันงานวันงานเดือนเสาทองก็สิประมาณนี้แหละ
เวลาเพื่อนไปจอยกับสิประมาณนี้คือกัน เพื่อนไปจอยกับ สิประมาณนี้ อมเนื้อนั่นนี่ให้ผม นี่นี่นี่
สิปลูกไว้อันนี้นะสิปลูกไปในเพื่อนนะไว้ข้างนอก
เฮ้ย
แตกจะลาน เนาะ ไอ้ แพงดิ แต่บ่แพงก็ยาได้ขี่ได้ไล่
หน่วยละพันคนแรกแล้วล่ะ
เออ
ซื้อเนาะ
หาหกสิบคนได้ก็ได้
โอ้ยแม่ให้อม
แต่ของมันเกิดหายออกมาขึ้นมาแต่ทางใดว่าสิบอกเพิ่นโทรบอกนี่เพิ่น บอกคิว เฮ้ยจังเลย
มื่อนี้วันยังก่อน
นะ
วันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์ เป่ากุ้งให้อาทิตย์บ่ลูกบ่ นี่กันเบิ่งมันยังกุ้งเขา
ต้องไง มันเอ๊ะ
มีอะไร
อย่าไปนะลูกอย่าไปเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแม่กุ้งพี่มาพี่มาพี่
แมวแมวแมว
นี่แม่ชูให้เนี่ย
แมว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  มาพี่มาพี่ มาพี่อ่าเป่าให้นี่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 ผู้อุ้ยหล่าไปผู้ ผู้หล่าไปผู้ เฮ้ย นี่นี่ นี่ นี่ กุ้งกุ้งกุ้ง เอา ใช้ไอทิดนะห้องไอทิดดู ห้องไอทิดดู
ฮ้อนแห้งอยู่ดีหรอ
ห้องไอทิดดูห้องไอทิดดู
แต่แต่
ห้องไอทิดดูไอทิดอยู่ซ้าย ไอทิดเอ้ยเราอาบไว้แน่เป่ากุ้งนี่ เนาะ ทิดเอ้ยอาบไว้แน่เป่ากุ้งข้างนอกนี่ออกดู
มาเฮ้ยมาสูบบางสูบนี่
บ่ย่าน
ย่านยัง
ย่านกุ้งแตะ
เจ้าของมันเกิด ตรงนี้หรอกมันสิแย่
จะมาใส่ลูกมาตรงนี้
โทรก็มาหักแม่โทร
ใช่โทรศัพท์เขาอยู่นี่
คือบอกไป
เอาไปยัง
เจ้าจะมาใช่ใช่
หึ
จะมาใช่
มาแต่เอาลำปอ
ฮะ
เอาลำปอ
เอาลำปอให้ยัง
หึ
เอาลำปอให้ยัง
จะลงไพ่หนู
ฮะไปเอาใช่
หึ
ไปเอาใช่
นา
ฮะ
อยู่นา
หน้าใคร
นาเต๋า
อาบน้ำแก้แหละ
อาบน้ำแกงก็ว่าเนี่ย
ใช้ ชาวบ้านเบ้าเฮาเฮาเฮาไม่ได้จะอาบน้ำแกงนี่
เออบ่ได้สบายนะมาเป่ากุ้งพี่
สิสาบุญสบาย
ก็เลยภาพภาพเปี้ยงโอ้
เฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้า
อืม
สบายเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้
สบานกะสบานกับมีแต่เจ้าแล้วสิ
อืม
เดี๋ยวเฮาเฮาไปดิ
อาบอยู่ ไม่เล่นอาบ
เจ้าแน่
มานี่แม่สิถามนี่
บอก
น่ะ เนาะว่า
นี่ยัง
อยากได้อยู่บ่ของขวัญวันเกิด
ไปกินปลาปุ้นมาแม่ไปกินข้าวปุ้นนะ นี่จะเห็นข้าวปุ้นเลย
บ่ได้เฮ็ดกับปุ้นเลย
อะไร
อ้าวเจ้าของมันเกิดกินกระปุ้นก่อนนะ แม่บ่ได้เฮ็ดกระปุ้น
เฮ็ดกับ
จะเห็นยังอ่ะ
ต้มไก่ต้มปลาหนึ่งข้าวดอกเด้
หนึ่งลูกชิ้นแม่แม่
ไม่ซื้อมาเลยลูก
อีซึ่งน่ะ
ห้ามไม่กินข้าว
เออแม่งหนึ่งเขาอยู่เปิดเบิ่งด้วยค่ะ อันกุ้มยัง จำบอก
ใช่แม่ แม่มาแม่
มาเอายัง เปิดเบิ่งดูข้าวน่ะสุกแล้วไป เออแม่แม่รีบย่อยไป เนาะว่าเนาะดีเนาะ
แซ่บเนาะ
เออแซ่บก็ใส่จานมากินรส
ใส่จานกินแล้วแล้ว
อืม เนี่ยเออผมไม่เข้า
ขอให้ซื้อได้จ้ะ
แป๊บนึง
แม่เจ้าหนึ่งหรอก
อันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินละ
เดือนป้าก็ได้ติดอันนั้นอยู่
แป๊บเดียวนั่นน่ะสุกแล้วแต่ว่า
ไม่รู้เขา
ไป ไปเอ้ย พิซซ่าอีแท้นี่เฮ้ย ไปเอ้ย
ใส่เค้กคนสวยมากเลย
มา เอ้ยเห็ดเห็ดในช่างเสียหลานนะ เห็ดในช่างแน่นี่พ่อมายังนี่มาลูกมาพี่พี่พี่ไป หลานเอ้ยหลาน เอ้ยเจ้าขึ้นเทิงนางงาม นางงามมาดิเดี๋ยวเนาะ แม่นางงามบ่นี่ นางงามใส่กางเกงสีเหลืองไอ้ยะเสื้อสีเหลือง เฮ้ย เฮ้ย
Happy birthday ไอ้ติดติดติดจุด
Happy birthday to you
Happy birthday ไอ้ติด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 
อะไร แจนแม่หาน้องก็ได้จะเป็นจักควม
Happy birthday
เอาลูกนี่พวกนี้
เสียหาย
ดิ อะไร ถ้าท่วงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเขาแล้ว เออใช่แหละลูกเออ เออ ถ้าท่วงเพิ่นถ้าท่วงเพิ่นน่ะเพิ่นชี เดี๋ยวอาไปเบิ่งเงินหมอกเขาก็ได้ลูกเด้อ
เออนั่งก็ มันก็หอนเลย
เอาถ่าเด้อ อาไปเบิ่งหมอกเขาก่อนเด้อ
เดี๋ยวก็
มาน้องพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ว่ามีหยังแน่กินมื้อนี้เนาะ จ้าเอสบายดีก่อนเจ้าของวันเกิด มานั่งลี่กินอยู่นี่
เออกินข้าว
เปิดให้ป้าลุงมึงดู
ทันแจ้ง
หนึ่งฮอทดอกพ่อแม่พี่น้อง
สีแดงสีส้มอู้ห่ลายใช่ปะแม่ทั้งดุมก็มีไปแล้ว
นี แม่บ่มีอันนี้เป็นต้มปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ต้มปลาแซ่บๆเนาะยังไม่ชิมมึงยังก่อนแล้ว
อ่ะจับกล้องให้แม่หน่อย
ยังข้าวอ่ะ เพื่อเขา
เกลือก่อน เกลือข้าวก่อน
อืมเขายังอยากกินข้าวอีกเนาะ
แม่ปิ้งก่อนปิ้งข้าวก่อน ปิ้งข้าวก่อนนะ
จับมือน้ำบ่มาแบบ
บ่บ่มีหก ถ้าจะอยากกลับมาเอ้ยเกลือกระจาย มาดิตามมา ตามมาเบิ่ง
ไปเบิ่งยังอ่ะ
เอาสิ
อ๋อจักแล้วจักแล้วหมอบ่
วันเกิดไอ้ทิศ อันนี้ก็เป็นต้มไก่ค่ะ โอ้ ต้มไก่เฮา เดี๋ยวตักฟองออกก่อนเด้อ
อืม
เป็นแจ้งอยู่
แจ้งอ่ะ
ตักฟองออกก่อน เจ้าอยากได้ยังของขวัญวันเกิด
ไพ่ถาม
แม่นี่ละค่ะ
โอ้ย
เจ้าเจ้าอยากได้ยังของขวัญนะแม่ แม่ถามเจ้าดี เจ้าเจ้าอยากได้ของขวัญนะแม่อยู่บ่ ฮะ
อยากได้อยู่
อยากได้ยัง
ได้ยังว่า
ฮะ เจ้าอยากได้ยัง
บุ
อ้าว ตัวเองอยากได้กับหู
เฮาคิดบ่ออกไงบัดเพิ่นถามอ่ะ
แต่เจ้าอยากได้บ่ของขวัญนะแม่
ก็ใกล้อยู่เหมือนกัน
แม่ซื้อเฮ็ดวันเกิดนี่ก็ไม่ได้หน่อยเลยลูกเอ้ย
เด้เอาของคอนน่ะ
อืม ไม่ได้หน่อยเลย
เอากับของคอนได้ไหนเฮาเบ้าเนาะ
อันนี้เป็นต้มไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องไก่บ้านนะ
เฮ็ดยังนี่แม่ เฮ็ดเฮิรนเฮิรนได้บ่
จ้ะ เดี๋ยวมาใส่เกลือ
เจ้าเฮ็ดยังแม่
มานี่ แม่มีของขวัญจะให้ ต้มปลากันยังไม่ได้ซิมได้เลยนะ ซิมก่อนเด้อ นี่มา อันนี้เป็นต้มปลาเนาะโอ้สุกแล้วล่ะ
เนาะต้มปลา
ชิมก่อน
ชิมอีกได้
อืมสุก
เพื่อสุก
สุกสุดยอด เดี๋ยวเรา สิมา อันนี้สิเตรียมใส่ข้าวพ่อแม่พี่น้อง ต้องแบบ มีปลาขาว ปลาขาวห้องเนาะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงนะลูก
เนี่ย
ว่าสิเฮ็ดแบบน้อยๆแต่ก็ บ่น้อย เนาะ
เนื้อใช่ครับ
ว่าเฮ็ดน้อยๆมันก็บ่น้อยแล้ว จ้า ลองเข้าก่อนเด้อ
พอเฮา แม่ พอเฮา
ก็ฮู้อยู่
มาจะไปครับ
แบบยาว
อืม
ฮัลโหล ว่าจังได้
อันเจ็บมันเกิดโรคอยู่บ่
เฮ็ด
เออเออเดี๋ยวไปเอาไป
โอเค
โอ้ยแค่เบาชี้ชื่อง่าย
หื
ง่ายๆเขาคิดว่าเราเอาอย่างนะ
ชื่อว่าอย่าง
ช่วยได้หนูก็อยากหิวเข่าเดี๋ยวนี้เจ็บ
อยากหิวข้าว โอเค
มันเจ็บท้อง แล้วเขาคือเป็นบ้านแบบนี้แม่ อืมเขาเป็นบ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเติมน้ำ
โอ้คอน
เดี๋ยวเข้ากันที่หนึ่งต่อ แป๊บนึง แม่เติมน้ำมาหนึ่งก่อนน้ำมาหนึ่งก่อน
ข้าวฮ้อนๆเลยแซ่บ
พอเพิ่นโทรมาถาม
มาเบิ่ง มาเบิ่งอีแม่
ว่าจัดวันเกิดลูกบ่เพิ่นว่า
ได้แล้วแม่ จะสิหนึ่งอีกบ่
เอาหนึ่งสิลูก เอาบริกินผู้เดียวได้ลูก
หลายคนเนาะ
อืม
นี่เขาฮ้อนๆเลยตอนนี้
สองกับหนึ่งเขา
แม่กิน
อากระซุกขวดหนึ่งเนาะ
โอ้เจ็บท้องเลย อ้อแม่เร็วๆแน่ จะเป็นอย่างยึงท้องครับ
เจ้าบริกินข้าวกินน้ำมัวแต่ไปเล่น
ยึงท้องไง ดับเบิลดับเบิลดับ
เดี๋ยวแม่สิ เสิร์ฟข้าวก่อน
จะสองนาทีเลย จะสอง มาเบิ่ง
เอากระบอกมูคู่แหละพ่อแม่พี่น้องก็คือหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกินน้ำเนาะ หนึ่งกับสามขวด
ไม่ตู้ก็มาบ่
มา
ไม่ตู้อ้วนเท่าไหร่
อืม
<laughs>
อะไรนะ
โอ้
ลงแค่ไป เป็นอ้วน
จะกินแม่เฮ็ดจ้ะ
เพราะว่าถ้าหนึ่งใส่กล่องโฟมไว้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่ ติ๊บน่ะมันเย็น มันสีบ่อนะ เอาไปเลย หนึ่งใส่กล่องโฟมไปเลยเนาะ
จะซื้อระบบกาแฟได้ไหม บ่แม่นกาแฟหรอปะ
อืม
ฮะ
อืม เอ ไป
เอาไปดิ
เดี๋ยว
อ้าว
มานี่อยากได้ยังบอก
สิกินข้าวแล้ว ได้ยังอ่ะทำไม
แม่ก็หานั่งลงหานั่งพักนะ
อืม
นี่
โอ้เสียผ้าอยู่ไหนจังนะ
ฮะ
เสียผ้า
เอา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 
จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาสิลูก
เอาป้าเอาบ้างฉุบไหมฮะ
ชื่อเอาตัว
ใครเชื่อ
กันนี่แล้ว
ไปไปหาไอ้ทิศผู้ไว้
มันฉุบได้หรอป้า
ทิศห้องน้องดูลูก
ป้าพี่นะ
เบิ่งเนาะฮะไอ้ทิศได้เสือนะ งามบ่ฮะ งามบ่ นี่ เสือแม่ซื้อให้
เอาไว้ที่
ตัวละแปดสิบพูดได้นะ
เราวันนี้เดี๋ยวหมูคือยังไงเนี่ย
ดิ้นยา
ใส่ใส่ตัวนี้นะใส่ตัวนี้
แล้วก็ยังไงส่ง
เบิ่งเอา มักบ่
โอ้ย
แสนปลายตัวละแสนปลาย
โอ้สูงแล้วค่ะ
เอา
เออ
แพงดีเนาะ
เออก็หน่อย
นี่แหละ
น้อยใส่กับเจ้ามักใส่ส่งขาสั้น
เนาะ
ภาษาได้หาแบบ
ขาสั้นได้บ่แม่นขายาวได้ขาเพียงหัวเข่าได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยาว
บ่มีแม่บ่ได้เอาขายาวให้ได้เจ้ามักใส่ขาสั้น
แม่จะบอก
เอ้า ชื่อขายาวให้เจ้าเจ้าบ่นุ่ง แม่ก็เลยซื้ออันนี้มาสองตัว แค่ไหมลูกเอ้ยมันมา
อืม
ผ้ามันดี
พันหนึ่งเหรอ
แม่นผ้าแข็งนี่เพิ่นบ่มักใส่น้องเจ้าทิศนะ
พันกีบ
ผ้า พันกีบมาได้
พันกีบ
ดีใจบ่ได้
เอ๊ะ
นะ
เอ๊ะ
ดีใจบ่ได้นี่ได้ของขวัญนะแม่นี่
ดีใจเจ๊กับเขา
ฮะ
ดีใจเจ๊กับเขามันแซ่บ
อันนี้เลยค่ะ
ดีใจลูก
ห้า
เปล่าว่ามีหายแล้วป่าเปล่ากุ้งหายแล้ว
เสือสองโต ส่งสองโต
เอาอะ
แล้วก็ ติดเตรียมผักมาให้พันหนึ่ง ขอบใจนะเจมนะแม่
ใจแล้ว
เรียนเก่งๆเด้อเพิ่นว่าอย่าขี้ดื้อหลายบอกฟังความแม่ว่ะ
อะไรอยู่ดีมีแฮง
ไปอวยพรให้เพิ่นนะแม่
ใครไม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อ
หาเงินได้หลายๆเด้อเนาะฝากมาอีกเด้อเนาะ
หาเงินได้หลาย โอ้ยฝากให้เจ้าบ่แม่นฝากให้เฮา
เอาก็ฝากให้โตแล้ว
ฝากให้เจ้า
บอกให้แล้วนะ เอา
โอ้
งามบ่ งามอยู่บ่ ใส่ตัวนี้แล้วลูก
จะส่งมันเลยอยากที่ได้
จะไหนมา
เอา ไปใส่เบิ้ง
มันคือแบบส่งแบบว่านุ่งเนี่ยอยากหัวส่งเลยจ้ะ ถ้าแต่หัวนุ่ง เอาจุ่มอันนี้แล้ว
บอกมันนั่น
นี่อันนี้ทำแบบ มันมีดินจ่า
อืม อันนี้ค่ะสีดำนี่ค่ะ
มักยืมันมันมีอะไรอ่ะ มีอย่างละอย่างว่าน่ะหน้าลายเนี่ย
อื มากคือผสม
มาจู
แม่เห็นจะใส่กางเกงอ่อนๆหนังแน่นอนกัน
มาเขาไปกินข้าวกันเนอะ
เลยเอา
เร็ว
เอาไปไว้กันลูกอ่ะเอาเอาเปลี่ยนตอนแรกเปลี่ยนแล้ว
โอ้
เอา
มาเร็วๆเลย ถ้าจะเอาเจ็บจับแล้วก็ถุงเลย
แม่ ส่งกัน
เอาเอาเจ็บ
เด้อ ไปโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเจอกันตอนแรกพุ่นแหละเนาะวันนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าผุนหลานน้อยสะท้องกะเป่าปุ้งได้อันนี้เบิ่งอาทิตย์นะ อ่ะ
นั่งก็โดนมันแตกนะคะ
<laughs> สบายดีเด้อ <laughs> นั่งบุกปุ้ง
แตกนะคะ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายเด้อเปิดหลานน้อยค่ะไอ้ข้างกล้องก้อย